เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบนาฬิกานะครับผมและท่านโฆษกพรรคได้ไปยื่นเอกสารต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อให้พิจารณาในประเด็นอื่นๆเพิ่มเติม หลังจากที่กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือตอบข้อซักถามของกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้วนะครับว่าอยู่ในอำนาจของมหาดไทย ซึ่งคดีลักษณะนี้ก็มีความซับซ้อนมีการแบ่งงานกันทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับในกรณีรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็อาจจะมีการทำนิติกรรมอำพรางซึ่งหากเป็นคดีพิเศษได้ก็จะมีความรอบคอบในการทำงานสืบสวนสอบสวนมากขึ้นนะครับ ส่วนกรณีเมื่อวานนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยเฉพาะสสกทมของพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับขอเรียนอย่างนี้ครับว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมท่านได้ใช้ให้สสกทมคนใกล้ชิดอย่างนางสาวรัชดาธนาดิเรกและนายชนินทร์รุ่งแสงออกมาแถลงข่าวเรื่อง บี ที เอส นั้น ผมรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งนะครับต่อภาวะผู้นำของท่านผู้ว่ากทม เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้กลับไม่กล้าที่จะออกมาตอบคำถามสังคมให้ชัดเจน ว่าโปร่งใสอย่างไร แต่กลับมีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นการสั่งการให้กับสสพรรคประชาธิปัตย์ออกมาพูดแทนผู้ว่าในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่ง เมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทีมกฎหมายของพรรคก็ได้มอนิเตอร์การแถลงข่าวเมื่อวานนี้ของทั้งสสทั้งสองท่าน เราก็มีความเห็นนะครับบอกว่า น่าจะเป็นการเปิดให้สสแทรกแซงการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจจะขัดต่อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกห้า และ สองหกหก ที่ระบุชัดเจนนะครับว่าสสต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองครับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเช่นการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการ ที่สำคัญครับ กรุงเทพมหานครนั้นเป็นส่วนราชการนะครับการที่สสพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาแถลงข่าวและก็พูดแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถือว่าเป็นหน้าที่ประจำของผู้ว่าเช่นนี้อาจจะเข้าข่ายการผิดรัฐธรรมนูญสองมาตราดังที่ผมกล่าวนะครับ ฝ่ายกฎหมายของพรรคก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานเอกสารและการแถลงข่าวต่างๆของสสพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองท่านเพื่อยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวนั้นขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกห้า และ สองหกหก หรือไม่เพื่อวินิจฉัยให้สิ้นสุดสภาพของสสทั้งสองคนนะครับกรณีไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไปแถลงข่าวแทน ในการชี้แจงการบริหารราชการแผ่นดินของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนรายละเอียดของการแถลงข่าวของนางสาวรัชนาธนาดิเรกนะครับผมเห็นว่าเป็นการกระทำ แทนหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในทุกประเด็นแม้ว่าเรื่องที่จะแถลงเป็นเรื่องเก่าแต่ก็พยายามจะอ้างว่าประหยัดไป หกพัน ล้านบาทในรอบ สามสิบ ปีเนี่ยนะ แต่กรณีดังกล่าวนี้ใครที่ไหนก็อ้างได้ครับ กรุงเทพมหานครต้องเอารายละเอียดมาดู แล้วก็ต้องออกมาอธิบายครับว่าจ้างใครศึกษา บริษัทที่ปรึกษาที่ไหน ราคาเป็นอย่างไรในการจัดจ้าง ที โอ อาร์ เป็นใคร ผลการศึกษาออกมาเป็นทางการหรือไม่อย่างไร ซึ่งคนกรุงเทพมหานครนั้นได้ประโยชน์ และจับต้องได้จริงๆ ท่านค่อยออกมาพูดว่าประหยัด หกพัน ล้านนะครับ ส่วนในทางธุรกิจ ผมถือว่าการบริหารแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหากการต่อสัญญาให้เอกชนด้วยวิธีแยบยลเช่นนี้กว่าสามแสนล้านบาทเนี่ย แล้วก็บอกว่าประหยัดไปได้ หกพัน ล้านบาทนั้น หากทำธุรกิจ สามสิบ ปีนะครับ ดีดลูกคิด กดเครื่องคิดเลขแล้ว ก็น่าจะประหยัดได้ไม่น่าจะเกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ค่าแวตหรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น ยังไม่ได้เลยนะครับ อย่างนี้แสดงว่าการบริหารจัดการอาจจะมือไม่ถึงได้ นอกจากนี้ครับ ท่านสส รัชดานะครับ ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ท่านน่าจะเอาระเบียบวิจัยมาพิจารณาครับ ตั้งสมมติฐานแล้วเนี่ยต้องหาหลักฐานมาหักล้างครับว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ไม่ใช่ไปเป็นผู้ที่จะ ทำงานเป็นกระบอกเสียงแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จริงๆแล้วโฆษกกทมก็มีนะครับ รองโฆษกกรุงเทพมหานครก็มี อยู่ดีๆ สสกทมไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวปานประหนึ่งว่าเป็นโฆษกของกรุงเทพมหานคร อย่างนี้โอกาสสุ่มเสี่ยงต่อมาตรา สองหกห้า สองหกหก นะครับ นอกจากนี้ครับที่ปรึกษากฎหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ได้มีการประชุมหารือกันในเรื่องนี้ครับว่ากรณีที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไปจ้างบริษัทลูกอย่าง เค ที และไปจ้าง บี ที เอส ต่อเนี่ยนะครับ เป็นการหลงผิดในอำนาจของกรุงเทพมหานครครับ เนื่องจาก กรุงเทพมหานครนั้นไม่มีอำนาจที่แท้จริง ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ทำหนังสือชี้แจงตอบไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ และนอกจากนั้นครับ กรณีดังกล่าวนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับ ไม่ใช่เกมการเมือง เพราะเหมือนกับว่าถ้าท่านไม่เอามีดไปปักหลังใคร แน่นอนครับไม่สามารถที่จะติดตามและตรวจสอบท่านได้ อยู่ดีๆจะอุปโลกเรื่องขึ้นมาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ นอกจากนี้ครับ ก็ขอเรียกร้องให้สสกรุงเทพมหานคร แทนที่ท่านจะออกมาทำหน้าที่แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ ท่านควรจะตรวจสอบกรณีดังกล่าวอย่างแข็งขันนะครับ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครครับ